สวัสดีครับ FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมครับ เย็นวันนี้ ทีมงานของ MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิม มีเมนูพิเศษครับ ต้มยำไก่บ้านนะฮะรสชาติจะออกมาอย่างไรนะฮะ เป็นรับรองว่าพิเศษแน่นอนครับ เดี๋ยว ขออนุญาต หั่น เครื่องต้มก่อนนะครับ วันนี้เราต้องการความเปื่อยเป็นพิเศษครับ นะฮะก็เลยต้องใช้สับปะรดเข้ามาช่วยนะฮะ จะทำให้ เนื้อไก่นะฮะของเรามี ความเปื่อยนุ่มนะฮะ นี่นะครับ FC ชึบนะฮะ ขอเตรียมเครื่องนี้ก่อนก็แล้วกันครับ FC ตะไคร้ นะครับตะไคร้ สดๆจากสวนครับ FC รอนว่าไงจะโชว์ฝีมือไหมวันนี้
ไม่เป็นไรครับผมไม่ถนัด
เอาเลย เป็นซะงั้นไปโอเคครับ ตะไคร้สัก3หัว
<laughs> ถ้าหั่นพอได้ครับแต่ถ้าต้มทำเพื่อถ้าต้มแล้วปรุงผมไม่ถนัดครับ
โอเค ร่วมด้วยช่วยกันครับ FC เป็นเมนูสบายๆนะฮะ สำหรับเย็นวันนี้
แล้วก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรครับเสียงจากธรรมชาติฮะ
ใช่ใช่ใช่
ไก่ขันอยู่ตลอด
เพราะว่า ตรงนี้เป็นบ้านสวนครับ FC นะฮะเป็นบ้านของ พี่ชายพี่สาวนะครับเพราะฉะนั้น ว่างๆเราก็จะแวบมาที่นี่นะฮะมาทำกับข้าวทานกันฮะเป็นชีวิตที่ไม่ได้หรูหราอะไรนะครับ FC เพราะนั้นก็ อย่า ไปอะไรมากมายนะฮะ ขาครับ FC
ถ้ามาบ้านนี้ถ้าไม่ได้ยินเสียงไก่ไม่ใช่นะครับ
มันมีทั้งเสียงไก่เสียงวัว นะฮะ <coughs> ชึบ เอาเยอะหน่อยเยอะหน่อยวันนี้ ขาเราจะเอาแบบ สุดๆเลย
แข็งหรือว่ายังไงครับ
ไม่ได้แข็งมากครับ FC ก็ นะฮะ กึ่งๆนะฮะ โอเค ใบมะกรูด
ใบมะกรูดนี่ใช้เด็ดเลยใช่ไหมครับ
วัน ใช่แล้วเอาแบบนี้แหละ วันนี้เราจะมี ท้ายสุดเราจะเอาใบกะเพราทิ้งลงไปในอันนี้ด้วยนะ FC
เพื่ออะไรครับ
ต้องการ ดับ <coughs> แต่แล้ว <coughs> กลิ่นคาวนะฮะช่วย ดับกลิ่นคาวแล้วก็เพิ่มความเผ็ดนะฮะ เพิ่มความเผ็ดให้กับ น้ำซุปของเราครับ FC รับรองว่า สุดยอดแน่นอน แหมไก่ขันเสียงเพราะ ต้องมีขมิ้นลงไปด้วยครับ
สีของน้ำเหรอครับ
เพิ่ม เราบอกว่าเป็นสมุนไพรทั้งนั้นแหละครับ FC วันนี้
อ๋อเพิ่มสมุนไพรนะฮะในน้ำซุป
ใช่ น้ำซุปนะฮะ โอเค
ซดทีนี้คล่องคอเลยใช่ไหมครับ
<laughs> แต่สิ่งที่เรา จะลืมไม่ได้ก็คือเรื่องของ ช่วยหยิบครกให้หน่อยครับ
ครกครก
นะจะโขกกระเทียมหน่อย
ครก แป๊บหนึ่งนะครับ
มองเห็นคนนี้เนี่ยอยู่ตรงนี้ ไป เดินไปหยิบครกมาให้หน่อย ต้องใช้กระเทียมเดี๋ยวหัวหอมเราจะแกะตามมาครับ FC
ครกกับสากครับ
หา พริกแด้ เจอพริกสดไหม จะได้โขกไปพร้อมๆกัน ในตู้เย็นมีไหม จะมีพริกแด้ด้วยครับ FC วันนี้แล้วก็ สุดท้ายเราถึงจะใช้พริกขั่วครับ
ผมว่าต้องถามถึงทางเจ้าของบ้านแล้วล่ะครับ
หาไม่เจอใช่ไหม โอเค
โอ้มีอะไรเยอะมาก
ไม่เป็นไรเดี๋ยว <coughs> ว่ากันไป ได้แล้วครับ FC เครื่องนี่ของเรา นะครับ นี่แหละฮะ วันนี้ก็คือข่าตะไคร้ใบมะกรูดเราเพิ่มสับปะรดลงไปแล้วก็มีขมิ้นนะครับ ก็ถือว่าเป็น <coughs> สูตรเฉพาะของช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมครับ
อ๋อมีพริกอยู่ตรงนั้นฮะ มีพริก
พริกนี้
ครับ
มันพริกแห้ง
พริกแห้ง
เราไม่ได้เพราะพริกแห้งเราคั่วแล้ว เอาลงช่วงหลังไม่เป็นไรใช้ไหมเราต้องเดี๋ยวพริกสดค่อยโขลกพร้อมกับกระเทียมอีกทีหนึ่งนะครับ
อ๋อ
เดี๋ยวติดตามช่วงต่อไปครับ FC เดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับ ครับเป็นจังหวะที่จะต้อง สับไก่ให้เป็นชิ้นแล้วครับ FC นะครับ
ขาใหญ่มาก
<laughs> ตัวอวบเหลือเกินครับวันนี้ไก่เรา ไก่บ้านสวนโอ้โห นะฮะต้องออกแรงเป็นพิเศษ
ขาใหญ่กว่ามือคนถืออีกนะฮะ
<laughs> ให้เป็นอะไร FC เราจะทำชิ้นโตๆนะฮะวันนี้เราจะไม่ทำชิ้นเล็ก FC เพราะอะไรรู้เปล่า เราอยากจะ รับประทานแบบเนื้อ
เต็มปากเต็มคำกันเลยทีเดียวนะครับ
ใช่ใช่ใช่นี่คือความพิเศษของ เมนูบ้านสวนของเรานะครับ ถ้าไม่ได้มีด นี่แล้วก็โอ้โห
ยากครับยาก
เพราะฉะนั้นวันนี้เราถึงต้องใช้สับปะรดเป็นตัวช่วยนะครับจะทำให้
เพราะเรากลัว เนื้อหรือหนังมันเหนียว
ใช่ ใช่ครับ FC ครับ
เพราะเคยโดนมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่แล้วเรามีประสบการณ์ในระดับหนึ่งครับ FC นะฮะ
โดนไปรอบนั้นรู้สึกยังไงครับ
โอ้โห แทบจะร้องไห้เลยครับ ทำให้การรับประทานมื้อ วันนั้นที่มื้อนั้นแบบ ไม่ได้อรรถรสเลยครับ FC
ถึงเครื่องแกงจะอร่อยแต่ไก่มันเหนียวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นเราต้องมีทางออก เราต้องมีทางออกครับ FC ทางที่ดีคือทางลาดยาง
อ๋อถ้าไม่ลาดยางมันจะขรุขระใช่ไหมครับ
ใช่แต่ เมนูอาหารเราต้องมีตัวช่วยครับ FC มันต้องมีเทคนิคนะฮะ คือเนื้อไก่บ้านนี่มันจะ เนื้อแน่นอยู่แล้วครับ FC ครับ
ค่อนข้างแน่นแล้วก็ถ้าแก่ก็ค่อนข้างเหนียวด้วย
ใช่แต่ถ้าถามว่า ไก่วันนี้ก็ไม่ได้เป็นไก่แก่นะฮะแต่เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างจะไอ้นี่นะครับ FC อุ้ย
โอ้ย
โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยล้าง
เขาเรียกเป็นสายพันธุ์ไก่ชนหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
มันเลยเนื้อมันเลยจะออกเหนียวใช่ไหมครับ
ความจริง ตัวนี้นี่จะต้องเอาไปลาบครับ FC แต่วันนี้เรามาแบบเวลามัน น้อยนะฮะเดี๋ยววันหน้าจะทำเมนูลาบนะ FC นะ จะทำเมนูลาบนะครับ
ถ้าเป็นลาบนี่ตัวแบบนี้ ตัวหนึ่งนี่ใช้กี่ชั่วโมงครับคิดว่า
น่าจะไม่ต่ำกว่า4ชั่วโมงนะ 3-4 ชั่วโมงนะกว่าจะเสร็จนะครับ FC เพราะรายละเอียดมันเยอะ
ถ้าเป็นคนพะเยาเราก็ตอนลาบก็ ต้องยกไปด้วยนะฮะ
<laughs> ใช่ใช่
หมดไปหลายขวดแล้วฮะ
นั่นนะ ต้องมีตัวช่วยอีกเช่นกัน
ไม่งั้นไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ผ่าน
อารมณ์มันจะไม่มานะฮะ
เดี๋ยวไม่ได้ feel ครับ FC
เขาเรียกว่า feeling ไม่ถึง
เมนู special นี่จะต้อง ใช้เวลาใน FC ครับ มันพิเศษนิดนึง
อยากกินของอร่อยก็ต้องใช้เวลาครับ
ครับ ก็ยังไงก็ ถือว่าเป็นวันพิเศษครับ FC ช่อง MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมถ้ามีเวลาว่างๆก็จะ แวะเข้ามา บ้านสวนนะครับ
คอมเมนต์ได้ครับคอมเมนต์ได้ถูกใจไม่ถูกใจตรงไหนก็คอมเมนต์ได้บอกเราได้ครับ
ครับ ได้เลย
เพราะทางเราแต่ละครั้งที่ลงคลิปไปก็ไม่แน่ใจว่าจะถูกใจ ทุกท่านหรือเปล่า
นะครับ FC ก็ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ
ผิดพลาดตรงไหนก็คอมเมนต์ได้ครับ
โอเคต้องได้ล้างใหม่เลย
ต้องล้างใหม่
ต้องได้ล้างใหม่เพราะกระเด็นกระดอนนะครับ
สับแรงไป <laughs> กลัวนิ้วตัวเอง
ค่อนข้างจะลุงลังเหลือเกิน
ไอ้ตรงนี้คืออะไรครับพี่
นี่ครับ
นี่ครับ
นั่นสิ
นี่คืออะไรเอ่ย
น่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไร
อัณฑะหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่น่าจะเป็นอัณฑะ หรือเปล่าไม่ทราบนะฮะ
ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ
อวัยวะตรงนี้ไม่ทราบเหมือนกัน โอเคนะครับ
ไม่ใช่กูรู้เรื่องไก่กันทั้งคู่นะ
โอเค เราไม่ใช่กูรูไก่นะครับ
ดูไก่ยังดูไม่เป็นครับแยกได้แค่ตัวผู้ตัวเมีย
ใช่ละใช่ละใช่ละ ถ้ามีดไม่
ถ้ามีดไม่คมไม่หนักพอก็ไม่ได้จริงๆนะครับ
นะไม่ได้จริงๆนะ FC วันนี้เป็น วันพิเศษจริงๆครับ FC
ถ้า FC ได้ยินเสียงตอนสับลงนะฮะ จะรู้ได้เลยครับถ้ามีดไม่หนักเลยไม่คมพอนี่จะ
โอ้โหต้อง
ไม่ไหวเลยนะครับ
เก็บล้างฮะชิ้นนี้ นะเพราะกระเด็นถ้าเราไม่ลงน้ำหนักขนาดนี้ก็ไม่ได้ FC เพราะกระดูกค่อนข้างจะแข็งด้วย เพราะด้วยโครงสร้างนะครับ FC โอเค ต้องล้าง ขออนุญาตกันเลยกัน
บริเวณห้องครัวก็เป็นห้องครัวเล็กๆนะครับ ห้องครัวแบบน่ารักน่ารักนะฮะ
ก็ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายครับ FC อยู่แบบเศรษฐกิจพอเพียง
เป็นการสับ ที่รุนแรงนะฮะ
ต้องให้น้ำหนักครับถ้าอย่างนั้นมันจะไม่จบ อุ๊ยใจนะร่วงอีกเนี่ยตามเคย
ลงอีกตามเคยนะฮะเป็นช็อตที่หาดูได้ยากนะครับ
โอเค
โอเคนะฮะเดี๋ยวเรา
แป๊บหนึ่งครับ FC
จะให้ดูตอนสับเสร็จแล้วนะครับว่าเป็นแบบไหนนะฮะ
ใช่ใช่ ครับ
หน้าตาออกมาเป็นแบบไหนนะครับ
นี่ฮะเรียบร้อยแล้วครับ FC
หน้าตาตอนสับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ
ชิ้นโตๆฮะแบบเต็มปากเต็มคำแน่นอนครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะไปดูตอนลงหม้ออะไรกันอีกนะฮะ
โอเค เดี๋ยวสักครู่เดียวครับ FC ครับ
โอเค
โอเคครับ FC ครับตอนนี้เครื่องเทศน้ำเดือดนะครับ ได้ที่แล้วล่ะนะฮะเป็นจังหวะที่เราต้องเอาไก่ที่สับไว้นะครับลง
ไก่ที่สับเมื่อสักครู่นะฮะ
วันนี้ การันตีได้ครับเต็มปากเต็มคำครับเพราะชิ้นโตๆดังนั้นเลยครับ <laughs> โอเคครับ FC
นี่นะฮะตอนเอาลงหม้อเป็นแบบนี้เลยนะครับผม ผมว่าอร่อยเด็ดนะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่ครับ FC ครับ <coughs> เมนู special เช่นเดิมครับสำหรับ
สปีหรือ special เขาเรียกว่าอะไร
เมนูพิเศษครับเมนู
special หรือ special
แล้วแต่
แล้วแต่จะพูด
สำเนียง
พูดคำไหน
จะประมาณนั้น
พูดคำไหนได้ก่อนก็คำนั้น
<coughs> ขอเกลือหน่อยครับ
เกลือนะฮะ
เกลือ
นี่เป็นเกลือป่น
ใช้เกลือป่นก็ได้ไม่ต้องเกลือเม็ด ชึบ
เอาซ้อนป่ะครับ
เราจะเน้นเกลือนะ FC
เอาซ้อนนะครับซ้อน เอาไหมไม่เอาเหรอ โอเคไม่เอาเลย
ใช่ เพราะว่า
โอ้ไม่ทันละ <laughs> งั้น
<coughs> มันจะได้ไม่มีกลิ่นคาวของน้ำปลา FC เพราะฉะนั้นเนี่ยเราหยอดนิดหน่อยสำหรับน้ำปลานะครับ
<laughs> ไก่ชนกันนะ เขาไม่เรียกชนเขาเรียกว่าตีกันเหรอ
ถ้าตีกันมันเป็นคนนะไก่มันต้องชนนะ
อ๋อไก่มันต้องชนใช่ไหม
ใช่ เกิดเป็นไก่มันต้องชนเกิดเป็นคนมันต้องสู้
แต่คน อ๋อนึกว่ามันต้องแทง
ไม่ได้
เอามีดแทงกันซะเลย
ไม่ได้ แบบนั้นไม่ work ครับ FC
ไม่ได้ก็ติดคุกนะครับ
ครับผม
ฝาหม้อรู้สึกจะเป็นฝา ตัวนี้หรือเปล่า ใช่ไหมครับฝาหม้อ
ครับผม
เป็นตัวนี้หรือเปล่าครับ
โอเคขอ
พอดีเลย
อนุญาต ปิด เพื่อต้องการความระอุความร้อนจะได้ระอุนะครับ FC เนื้อจะได้เปื่อยนุ่มละลายในปากเลยครับ FC เมนูนี้รับรองการันตีแน่นอนครับ
ครับงั้นก็รออีกสักครู่
ครับผมแล้ว
เราก็จะมาเจอกันอีกทีนะครับ
ครับ FC ได้เวลาที่จะต้องปรุงรสชาติเพิ่มแล้วล่ะครับนะฮะ โอเค
ขอดูในหม้อหน่อยครับ
โอ้โห ละอุละอุครับ FC
เป็นยังไงครับกล้องไปใกล้ไม่ได้นะฮะ
ขอเติมมะขามเปียกนะครับ
เพิ่มอะไรครับ
เพิ่มมะขามเปียก
เพื่อ
รสชาติจะได้มีความเปรี้ยวแบบอมหวานกลมกล่อม FC ครับ นี่ก็ต้องใช้เวลาอีกนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวกันนะขออนุญาตชิมน้ำซุปนิดนึง
ก็ ถ้าดูจากข้างหลังก็เราก็จะรู้ได้นะครับเพราะเราใช้เวลานานเหมือนกันนะฮะในการต้มในการตุ๋นนะฮะ ให้ หนังหรือเนื้อมัน เปื่อยอีกสักหน่อยนะครับ
FC ความหวานตอนนี้ก็คือจากสับปะรดจากหัวหอม นะฮะสุดยอดมาก สุดยอดจริงๆนะฮะแต่
รสชาตินี่คือน้ำจะไม่เหลือติดหม้อเลยใช่ไหมครับ
ถูกขอเติม ไอโอดีนนะครับ FC <laughs> เกลือ
เกลือ เกลือป่น
ป่นเกลือแกงของเรานี่แหละครับ FC เราจะไม่เน้นน้ำปลาเพราะว่าเดี๋ยวจะมีกลิ่นคาวนะฮะ
กลิ่นมันจะไม่เหมือนกับเกลือ
แต่ความเผ็ดเรายังไม่ได้แต่เราจะใช้พริกที่เราคั่วพริกแห้งที่คั่ว
อ่า
FC
ขอดูหน่อยครับขอดูพริกหน่อยฮะ
แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวเติมเกลือให้ไอ้นี่หน่อย ส่วนมะนาวเราจะบีบทีหลัง FC เพราะว่าเราจะไปเติมความเปรี้ยว
ตบท้ายนะฮะ
ช่วงสุดท้ายนะฮะ
พริกที่คั่วไว้เป็น
นี่คือพริกคั่วครับ FC ที่เราคั่วเรียบร้อยแล้วนะฮะมันเป็นสูตร พื้นเมือง original เลยนะฮะ
เขาเรียกว่า พอๆเหมือนกับลูกโดดนะฮะ
แต่จะมีกลิ่นหอมครับ FC ครับ จะมีกลิ่นหอม นะฮะ
ถ้าเรียกแบบ ถ้าเป็นพริกสดๆที่เขา โรยหน้าตอนน้ำซุปนี่เขาเรียกลูกโดดใช่ไหมครับ
ครับแต่พริกขี้หนูสวนเราก็เอาลงไปแล้วนะครับ FC แต่ตอนนี้เราจะใช้ พริกแห้งที่เราคั่วกับเกลือเนี่ย เพิ่มความเผ็ด นะฮะ
รสชาติจะได้จัดจ้าน
แล้วก็จะมีความหอมตามมานะฮะเป็น
เป็นเคล็ดลับอย่างหนึ่ง
แนวแบบพื้นเมืองต้มแบบข้าวล่มแบบพื้นเมืองครับ FC
ทางตากล้องก็ไม่รู้นะฮะตากล้องเป็นคนหนุ่มครับ
โอเค
จะรู้แค่เป็นบางศัพท์นะครับ
มากันนะครับ ขยับกล้องมาดูตอนนี้พริกที่เราใช้ บีบี้นะฮะ FC นะฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้หน้าตานะฮะ
ก็จะเห็นอยู่
ความเผ็ดก็จะได้มาจากตัวนี้แหละครับ
ความเผ็ดนี่ไม่ได้มาจาก ตัวพริกแต่มาจากเม็ดใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะว่าพริกขี้หนูส่วนที่เรา โขลกไปกับกระเทียมนั่นก็ส่วนหนึ่งแล้วนะฮะแต่เราจะเพิ่มความเผ็ดความหอม ในเพิ่มรสชาติตรงนี้เข้าไปอีกก็คือใช้พริกแห้งที่คั่วกับเกลือครับ FC ส่วนความเปรี้ยวจากมะนาวเราจะเป็นสุดท้ายครับ
อ้าวอย่าลืมผักชีโรยหน้านะครับ
ยังผักชีโรยหน้าสุดท้ายนะครับ FC
เอาผมว่าคนก่อนแล้วก็ชิมดีกว่าไหมครับผมกลัวพริกมันจะเยอะไปนะครับ
ไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่เผ็ดก็ไม่รู้นะครับ FC ชึบ
ให้มาสเตอร์เชฟของเราชิมนะครับ
แต่ตอนนี้เราต้องการทดสอบไปในเรื่องของ ความเปื่อยนี่มันเปื่อยได้ที่หรือยังครับ FC นะฮะเดี๋ยว ขอชิมแบบน้ำต้มน้ำซุปก่อนครับ FC ว่า ได้หรือยัง
แต่ก็ไม่ต้องให้ถ้าหัวหน้าเชฟบอกว่าอร่อยผมก็ว่าอร่อยนะครับ
ได้กลิ่นความหอมของ
ร้อนไหมครับไม่เห็นเป่าเลย <laughs>
สุดยอดมากแต่ความเปรี้ยวเดี๋ยวเราตามไปด้วยมะนาวครับ FC เดี๋ยวขอทดสอบ <coughs> ความเปื่อย ว่าได้หรือยัง
ทีมงานขอช้อนได้ไหมครับ
ผู้ช่วยต้องมาช่วยนะฮะต้องมาช่วยดูความเปื่อย
โอเคครับ
ว่าได้หรือยัง เดี๋ยวนะ
โอเค
เดี๋ยว
นี่เป็นช้อน
จะดูส่วนไหนโอเคอ่ะ ลองดูฮะ
อ่ะ
ลองชิมเลยครับชิมดูว่าเนื้อความเปื่อยได้หรือยังถ้ายังไม่ได้เราจะได้ตุ๋นต่อครับ FC
ผมว่าน่าจะยังนะครับ
ลองดู ยังใช่ไหม
ผมว่าน่าจะยังลองเอาช้อนลงดูครับ
อ๋อเพราะว่านะฮะ FC เพราะว่าตอนนี้ขนาดเรา ขยับเรื่องช้อน
เห็นไหม ยังครับยัง
ยังครับ FC ฮะ
ก็เอาลง
ยังเหนียวอยู่แต่น่าจะ
เอา น่าจะไอ้ถ้าว่าสุกแล้วนะผมว่าน่าจะได้ที่หมดแล้วครับแต่มันยังเหนียวอยู่
ลองหน่อยอ่ะลองสิว่ามันความเหนียวมันขนาดไหนอ่ะ
โอ้โห
เป่าหน่อยอ่ะ ลองอุ้ย
อุ้ย ไม่ทันครับเดี๋ยวขอโทษ เอาอันนี้ก็ได้ครับ
โอเคอ่ะ ขนาดไหน ต้องใช้เวลาอีกประมาณเท่าไหร่
ไอโซระยะหนึ่งครับพี่
อีกสักระยะหนึ่งอาจจะต้อง ประมาณ10 นาทีครับ FC ครับเดี๋ยวเราค่อยมาอันนี้กัน
อืม ลองด้านนี้ดูครับ
เดี๋ยวนะ
เนื้อพอได้แต่หนังผมว่ายังไม่ได้
เกือบแล้ว เกือบจะได้ที่ครับ FC
เนื้อได้ครับแต่หนังยังไม่ได้นะฮะ
เดี๋ยวสักครู่เราไปเจอกันที่บนโต๊ะนะครับ หน้าตาเดี๋ยวจะสุดท้ายจะเป็นยังไง โอเคครับ สักครู่เดียวครับ FC ครับ โอเคครับ FC ครับ ได้เวลาที่เราจะ แต่ความเปื่อยคิดว่าได้แน่นอนครับ FC
ผมว่าน่าจะได้แล้วล่ะครับ
แต่ต้องการดูรสชาติอีกนิดนึงครับ FC
ร้อนไหมครับ
ไม่หรอกเพราะว่าตอนนี้อากาศเย็นมากก็เลย <laughs> ความร้อนตรงนี้โอเคมากเลย
ผมดูจากทรงในหม้อนี้แล้วน่าจะร้อนนะฮะแต่อากาศมันเย็นฮะเลยไม่ต้องเป่ามากนะครับผมว่า
รสชาติ สุดยอดมากครับ เดี๋ยวครับ FC
โอเค
เราจะเพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาว สดๆจากสวนเรานี่เอง เราจะบีบแบบนี้เลยแหละครับ FC
น้ำมะนาวเยอะมากครับ
สดๆจากสวน เราจะปรุงความเปรี้ยวที่หม้อนี่ปานกลางก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราจะไปบีบที่
หน้าโต๊ะ
ในชามอีกทีหนึ่งครับ FC สดๆ เดี๋ยวนะ
ชิมดูก่อนฮะชิมดูก่อน
ตอนนี้ขออนุญาตครับ FC ทิ้งใบกะเพราลงไปอีกรอบครับ เพิ่มความหอม ความเผ็ด
แค่ได้กินก็น้ำลายไหลแล้วฮะ
นี่คือความสุดยอดครับ FC นี่คือเมนู special จริงๆครับสำหรับเย็นวันนี้เมนูบ้านสวนครับ ต้มยำไก่เมืองนะฮะเป็นสูตรเฉพาะนะฮะเป็นสูตรเฉพาะจริงๆเดี๋ยวขออนุญาตอีกรอบหนึ่งครับ FC
เป็นยังไงครับ
ว้าว สุดยอด
เปรี้ยวได้
เดี๋ยวขออนุญาตน้ำปลานะขออนุญาตหยอดน้ำปลานิดหนึ่งครับ FC รสชาติน่าจะเรื่องของความเค็มน่าจะลงตัวพอดี
น้ำปลานี่แล้วแต่ที่บ้านใครจะมียี่ห้อไหนนะฮะ
อันนะฮะอันนี้
โอ้โหผมเอาออกกล้องไม่ได้นะครับ
ไม่เป็นไร FC นี่คือ
หนึ่งคือจะติดลิขสิทธิ์สองคือเขายังไม่เป็นสปอนเซอร์นะฮะ
เป็นไรเอ้าล็อตสุดท้าย
นี่คืออะไรครับ
ผักชีต้องโรยหน้าหน่อยครับ FC ชุบ
ผมเห็นโรยในหม้อนี่ครับ
โรยหน้าโรยหน้า
<laughs>
โอเคเดี๋ยวนะเยี่ยม
หน้าตาน่าทานไหมครับ
รับรองได้ครับ FC ชิ้นโตๆนะ เน้นๆวันนี้ครับ FC เมนู
ชิ้นโตๆคำใหญ่ๆ
ต้มยำไก่บ้าน สูตร MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมครับ เป็นสูตรเฉพาะเป็นสูตรเฉพาะ
ยังไงก็ต้องเอาน้ำไปเยอะๆนะฮะ เพื่อให้คล่องคลอ
เราได้ความหวานจากสับปะรดแล้วก็มะขามเปียกด้วย
โอเค
เดี๋ยว รอบนี้คือรอบน้ำแล้วครับ
ว่า
FC
ผมว่าไป รอขึ้นโต๊ะกันเลยดีกว่าไหมครับ
เดี๋ยวแป๊บนึง
อีกแป๊บหนึ่งนะฮะ
เดี๋ยวเติมน้ำก่อนครับ FC นะ โอเคแล้วเราไปเจอกันที่โต๊ะนะครับเดี๋ยวจะจัดขึ้นโต๊ะแล้วครับ FC ครับเมนูมื้อเย็นวันนี้โอเคครับเดี๋ยวสักครู่เดียวครับ FC ครับ FC เรียบร้อย ขึ้นโต๊ะนะฮะ เมนูต้มยำไก่เมืองสูตร MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมนะครับซึ่งได้ความ สนับสนุนได้รับการสนับสนุนอย่างเป็นทางการก็คือคุณพี่เราสองคนนะครับ ที่พี่สมัยพี่ตี้นี่คือเจ้าของบ้านสวนนะครับ อ่ะ คงต้องขออนุญาตให้พี่สมัยชิมก่อนว่ารสชาติเมนู ต้มยำไก่เมืองสูตร MRON บ่าวเหนือเที่ยวชิมวันนี้เย็นนี้เป็นยังไงครับ นะ
ชิมจิ้นมั้งก่อน
เอาเนื้อด้วยครับเอาเนื้อด้วยว่าเปื่อยจริงหรือเปล่า
หา หาตับก่อน
ตับ <laughs>
ต้องขออนุญาตไอ
ความเปรี้ยวพอหรือยังถ้าไม่จะได้เพิ่มมะนาวด้วยครับ
อืม
ลืมใส่เลือดก็
มีฮะ
อืม
ต้องให้เจ้าของสถานที่ชิมก่อนนะฮะ
โอเคชิมแล้วนะครับ
ว่าวันนี้จะได้สักกี่คะแนน อ่ะพี่ตี้
พี่ พี่ถ้วยพี่ไม่ว่างซะละเดี๋ยวก่อน
ไม่เป็นไร
อืม
ความเปื่อยได้ยัง ความเปรี้ยวอ่ะ ความเปรี้ยวได้นะ
ได้แล้ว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 
สุดยอดแล้ว เดี๋ยวขอชิมหน่อย
เอาขอชิมนะ
ไม่ถ้วยเราเนี่ยถ้วยเราไม่ว่าง
อ่ะ โอเค
ถ้าความเปรี้ยวได้เราก็จะได้ยังไม่เพิ่มมะนาว
อืม
นะครับ
อร่อยมาก
อืมอร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากอืมสุดยอดสุดยอด
อ่ะ การันตีครับ
อ่าฮะ
อร่อยมาก
คนทำครับ
สุดยอดค่ะ
โอเค
อืม
นะ
อืม
ถือว่าคลิปนี้มีความอร่อยนะฮะการันตีได้
อืม
ว่า ชัวร์นะฮะ
อืม
นี่เป็นสูตรแบบพื้นบ้านนะฮะสูตรแบบ เมืองแบบล้านนาสไตล์ล้านนานะฮะ
ไก่เปื่อยค่ะไม่เหนียว
ไก่เปื่อยวันนี้เนี่ยเราต้องการเน้นในเรื่องของความเปื่อยของเนื้อไก่หนังไก่นะฮะ FC ครับเพราะอย่างนั้นก็เราจะมีตัวช่วยก็คือในเรื่องของสับปะรด นะครับ แล้วก็ โยนน้ำแข็ง อนามัยทิ้งไปสักหน่อยนะฮะเพื่อจะได้ไปน็อก นะฮะความเปื่อยก็จะตามมานะฮะก็จะไม่ได้ลำบากเรื่องของการเคี้ยวนะฮะเพราะตอนนี้ก็เริ่มจะสวกันแล้วโอเคครับ FC คลิป นี้ถือว่าเป็นคลิปพิเศษอร่อยๆกับมื้อเย็นนะฮะ FC ก็อย่าลืมทานมื้อเย็นนะฮะเอาให้กำลังดีนะฮะขอบคุณมากครับ FC แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมด้วยความขอบคุณนะฮะ ขอบคุณในส่วนของเจ้าภาพ
ค่ะ
นะฮะขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ
FC แล้วเจอกันคลิปหน้าสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ